เฮ้ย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 
โอ้ยที่บ้องอย่างเยอะไอ้เหี้ยเออ ทำไงได้บ้างวะ
กูจะสนับโคตรแรงไงละ หมัดอย่างรันเลยเมื่อกี้ ต่อยโคตรเร็วอ่ะ รถที่บ้องสี่คำ
ที่รักจะมีอีกไหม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 เธอ คุณแบร์ดูตรงเหมือนจะเพิ่งมานะ
หืม
เพิ่งมาเหรอ
มานานแล้ว เหม่อไว้
อยู่ที่ไอ้ล้าหมดเลย ไอ้ล้าบัตรประกันกูอยู่กับมึงกี่ใบ
สี่ใบห้าใบหรือว่าสามใบเนี่ยผมผมต้องไปดูย้อนหลังอะ
เออก็ถ้ามันจะมันมันไม่พอก็ซื้อให้เอาให้มันให้มันเสียค่าเทรดเองอะ ใครไม่มีอะ
เอาจะขายไปเท่าไหร่หรือว่าให้ ก็เสียค่าเด็
ให้ให้มัน ให้มันติดกูไว้ก็ได้เท่าไหร่ก็ค่อยว่ากันกูกลับมาค่อยว่ากันบอกมันอย่างเงี้ย
โอเค
อืม
หอยจุ้งอยู่ที่
เมื่อไรจะกลับมาเพื่อน
ไม่รู้อ่ะ
เมื่อไร
นอนดูอ่ะนอนดูอ่ะ
โอ้ ขาดไปใครขาดมึงไปใครจะบอกว่าไหววะ
สวยดิ
ไม่มีกำลังใจเลยนะอย่างเงี้ยใช่
แบ็คไอแบ็คไอแบ็คหลานต่ออา เออ
มันจะไม่มีใครมองลูกเกมได้เปรียบตลอดเวลาอย่างมึงเลยนะไอ้ไทย
อาจจะเข้ามาแลกรถป่ะ อาจจะว่าอาจจะเข้ามาแลกรถก่อนป่ะ
ไม่ว่าลูกเกมจะเสียเปรียบอะไรขนาดไหนมึงก็ยังบอกว่าไหวคนเดียว
มาแล้วมาแล้วได้ยินปะ
เอ้ยเออเพื่อนได้ยิน
อาจจะเข้ามาแลกรถป่ะ
ไม่เดี๋ยวให้พี่ท็อปแลกเองเลย
อ๋ออยู่ที่พี่ท็อปหมดเลยเหรอหรือทั้งหมดอ่ะ
ไม่อยู่ที่กูแต่เดี๋ยวให้เขาแลกเองกูไม่ได้เข้ามาไง
เอามันให้แลกแลกกันได้เหรอ
ได้อยู่แล้วว่าเป็นเป็นรถพี่ท็อปไง
แล้วรถที่ไอ้บ้องกับเพื่อนเดี๋ยวเราแลกเองนะเดี๋ยวเราบอกเขาคุยคุยกันเคลียร์กัน
เออแล้วอะไรบ้างอ่ะ
เดี๋ยวเราแลกเอง
ใช่
คนเรามันมีแค่นี้เองเหรอ
โอ้มันมีอย่างนี้มาสักพัก
มันประกาศลีไงอะออกไปเล่นเทนนิ่ง
เอาเราของกูคันนึงนะเพื่อน
อ่าเคลียร์ไอ้มาร์คหน่อยดิเดี๋ยวนี้เป็นเฮียอะไรก็ไม่รู้
มีมีของเล่นไหมเนี่ย
มีเพนร้อยขวดเองเพื่อน
เออแล้วทำไมไม่หา
แม่งนั่งเล่นแต่เลดเอ็มนั่งเล่นแต่เลดเอ็มแล้วก็เกมผีของแม่ง
ที่ที่ชุบที่ชุบมีไหม
มียี่ห้าที่ชุบยี่ห้าเกาะห้าสิบ
พอไหม
ไม่พอ
ไม่น่าพอ
เออ
เกาะกูมียี่สิบตัวเนี่ย
เกมผีช่วยมึงฟาร์มมากมั้ง
แก๊งเรายังไม่ค่อยมีวอลเลยเนี่ย
เออวอลยังไม่มีเลย
วันนี้ก็ต้องแบ่งวอลอีก
รอเลยอ่ะ
มันมีกันทั้งแก๊งมั้งอะ
ใช่ไหมอูเก
ก็อะไรอ่ะเพื่อน อีมาร์ค
ตอนนี้เราวิตกจริตกันไปเองเว้ย
ว่าไงอีเกล
ให้มันไอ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 ไหวอะไหวอยู่แล้วแต่มึงถ้ามึงพลาดมึงก็ไอ้นี่ไงลำบากกว่าเขาไงเขามีทุกอย่างไง
มันไหวแต่
คนมันยังเยอะ
ของเราไม่ไม่ไม่ฟูแล้วเขาไง
เพราะอะไร
แล้ววันนี้เกลเล่นไหม
เพราะเราไม่ฟาร์มไงไม่ได้ฟาร์ม
แล้วทำไมไม่ฟาร์ม
เราเราเราเฮียอะไรมึงอ่ะใช้คำว่ามึงดีกว่าไม่ใช่เรา
เอางี้ดีกว่า
พยายามอยู่พยายามอยู่
พยายามเฮียเล่นแต่เกมผีควาย
เออพยายามอยู่ความพยายามเท่าไหร่ พยายามอยู่
กูมีอยู่เอ็มนึงอ่ะเอาไหมไหนให้ยืม เอาไหมมา
มันยืมกูไปสี่แสนเนี่ย
กูรู้อีกทีมันมันบอกว่ามันจ่ายกูแล้ว แต่ก็ดีแล้วล่ะ
หรือมึงจะปัดออกแก๊งไหมล่ะเอาไหมล่ะ ไอ้เหี้ยกูไม่อยากให้ใครโดนออกแก๊งหรอกไอ้ควาย
เออเพื่อนหวังดี
บอสจะบอกให้เอาออกไปแล้วไอ้เหี้ย
บอสบอสเขาจริงจังนะใครติด
บอสเขาจริงจังแล้วนะ
แล้วกูหาคนแทนได้ด้วยตอนนี้
โอ้โห
เอาเอาง่ายๆถ้ามึงมึงไม่ต้องคิดมากมึงเล่นลำบากมึงเล่นยากก็พอตัวมึงอะมึงจะมึงอาจจะแพ้ด้วยซ้ำอ่ะที่พูดพูดตรง ถ้าแพ้แล้วมาหัวร้อนก็เพราะพวกมึงเองเลยไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่นเลย
ไม่ต้องโทษ
งั้นกูขออนุญาตชิงออกแก๊งก่อนเลยกัน
งั้นมันจะดึงกันยังไงล่ะอาดึงเราดึงเพื่อนเพื่อนก็ปัดมือทิ้งอ่ะ
ไอเกลวันนี้ไอเกลวันนี้จะไม่แข่งไอเกลจะไม่เล่น story อาร์วันนี้
ทำไม
ลาไปแล้วลาไปแล้ว
โอ้โหดูมันดิ
ลาซ้อมแล้ว
อ๋อลาซ้อมซ้อมที่นู่นใช่ไหม
สวย
เออเดี๋ยวกูจะมาเล่นพับจี
ฮะ อะไรนะเหม่ง
กูลาซ้อมจะมาเล่น
มาเล่นอะไร โอเค
มันใครมันรู้ไหมเนี่ยว่ามีคนมีรถหรือไม่มีรถกี่คนเนี่ย
ก้าวมีของไหมก้าว
ไม่วันนี้ได้รถ
ไม่รู้อะไรเลยอ่ะ
เออเพื่อนบางคนมันไม่มีรถมันก็ไม่รู้
มันมีรถอะไรอยู่นะมันมีของ
นายไม่ได้เข้านายไม่มีของ
ไอ้นายมันมีเทสลา
นี่หรอ
ไม่นายไม่มีของเลยโดนบอสใส่เมื่อวานบอสไม่คุยกับมันเลย
โอ้โห
ไม่คนในแก๊งเราอ่ะทั้งสามสิบคนอ่ะมันต้องไม่มีสักคนแหละมึงเชื่อกูดิ
แต่ไม่กล้าพูด
ข้างอานี่ไง
กูละหนึ่งอ่ะกูขอพูดแล้ว
ทางซ้ายอาจจะเจอ
อะไรหลอดมีรถเนี่ย
ไม่มี
หลอดมึงเติมกระชับ
หลอดมี
ไม่กูมีแต่ของไม่มี
มีของไม่ใช่หรอ
ก่อนละยี่สิบตัว เอ ดี ยี่สิบอัน
เงินแดงขายไปแล้วห้าหมื่น
เงินแดงขายไปหมดแล้วเจ็ดหมื่น ทรงพระเจริญ
ขายไปอัพคอมเหรอเพื่อน
ฮะ
มันขายมาเอาเงินเขียว
อ๋อ
กูมีเงินเขียวเจ็ดแสนแต่พออยู่แล้ว บัตรประกัน
กูมีเงินเขียวสองเอ็มเดี๋ยวกูจะขายไปทำคอม
มาละมาละ
มัน เอาจริงๆชนะมันไม่ได้ยากหรอกเว้ยแต่คือถ้ามึงมึงแพ้มึงแพ้มึงก็หัวร้อนไงกูบอกแล้วมันของมันเยอะกว่าพวกมึงอ่ะ
จริงนะเว้ย
อยากแพ้ไฟอ่ะจะได้ไม่ต้องเปลืองของ
แล้วถ้ามึงมีรถไงถ้ามึงโอกาสมึงชนะไฟคือแป๊บเดียวจบอะรถมันโกงอยู่แล้วนี่ช่วงเนี้ย รถใหม่มามันโกงอยู่แล้ว
ต้องแต่งแบบว่ารถใหม่อ่ะ
นายกบอกต้องแต่งเองไอ้เหี้ยสี่แสน
ชิตฟัก
แต่คือ
เหลือเงินห้าแสน
เราเราไม่พร้อมไงเราแบบของบางคนยังไม่รู้เลยมีหรือเปล่าไอ้เหี้ยรถยังมีหรือเปล่า ยังไม่รู้เลยไงแม่งไม่มาคุยไม่มาบอก มาบอกดิใครไม่มีอะไรบอกพี่ท็อปเขาก็อยู่ไอ้เหี้ยเขาจะได้ไอ้นี่จะได้ดูถูกว่า ใครเอาให้ใครเอาให้ใคร
มีใครไม่มี
คือต้องคุยกันนะเว้ยคนไม่มีอ่ะ
ถ้าถ้าใน story วันนี้หนูของผมยังไม่แน่อะเพราะว่าพ่อไม่รู้จะเข้ามาแลกหรือเปล่า
ไม่มันแลกให้พี่พี่สอจอได้นี่แลกแลก
ไอ้น้ำมันนี่
ลองลองลองถามให้เขาทัก
ลองถามเขาแลกให้อะไรหรอ
ลองให้เขาทัก
ไอยูโน่มีรถไหม
นั่นเลย
มียูโน่มีรถสแตมไง
มึงจะให้เขาแลก
ไม่ยูโน่มันมีรถสแตมไม่ คืออะไรวะไอยูโน่ไอก้าวจิงจุ้ง
ตามจริงอ่ะเราเทรดมา
ใครวะ
เราจะได้ที่นี่สิบคันใช่ไหมเราจะแบ่ง
ยูโน่จิงจุ้ง
ไอ้ยมึงฟังกูไอ้หลอดตามจริงเรเทรมา
ไม่ตอนตอนนี้คือยูโน่มันมีรถของใครบ้าง
มัน
แบบชัวร์ๆเลยอะเอาชัวร์ๆเลยอะคันหนึ่ง ถ้ามันไม่มีเอาของกูไปอะ เอาไปคันหนึ่ง
ตอนตอนแรกมันมันเทรดมาครบแล้วก็ไอ้ไอ้บาสไก่หนุ่มไม่ได้เล่นมันจะเหลือแปดเหลือสองคันไง
เออ
เหลือสองคันนั้นน่ะจะแบ่งให้บ้องหนึ่งคันแบ่งให้มึงหนึ่งคันไงแต่ตอนเนี้ย เราต้องเทรดรถให้ครบก่อนอ่ะเราต้องเราถึงแจกแจกจ่ายได้อ่ะ
โอเค
เชี่ยเนี่ยไม่น่ามี
ต้องรอดู
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวสัตว์ฉุดแม่งว่ะ เชี่ยปัญญาอ่อนเลย
เหี้ยอะไรวะไอ้เหี้ยละสัตว์
เนี่ยเดี๋ยวมึงก็เรียกมันรวมแล้วไอ้เหี้ยมัน วันนี้ถ้ามึงจะเล่นมึงก็ต้องดูความพร้อมอะสภาพมึงมี เอ ดี กันคนละ ยี่สิบสามสิบอันแม่งเล่นระยะยาวไม่ไหวอยู่แล้ว
ไอ้หยองถามมึงอะเล่นแต่ม้ามันจะมีปะของอะ เฮ้ย อะไรพี่เกียวไปแต่งมาเหรอ
ใช่โคตรเท่อะ โคตรแรง
โคตรเอ๋ออะรถ
พี่เอาคันนี้แหละ พี่ชอบ
เออแล้วไหนแล้วบอกแลมโบ
อันนี้คือประมูลเหรอพี่เกียว
พี่ไปถอดโช้คมาแล้ว บูทโคตรง่าย
อันนี้คือประมูลเหรอ
ใช่ใช่ใช่
นั่นแหละมึงเตรียมกันด้วยไปคุยอะมันให้รู้เรื่องอะแบบ
ฮัลโหลใครมีรถรถประกอบเนี่ยกับ
พูด
จี ที บี อ่ะ
เรื่องเรื่องของเรื่องอะไรอะเคลียร์กันด้วยไอ้เหี้ย
กูมีได้แบ็ค
เออเอา จี ที บี ไปขับไหมลอง
กูมีสอง
แบ็คเอารถเลยไหมแบ็ค
ไม่เราต้องเราต้องเราต้องเทรดกันก่อน
หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์
เราต้อง
เลขอะไรนะ
ไปถามนายกว่าหลอกว่าเทรดให้เพื่อนได้ปะ
หนึ่งหนึ่งแปด
รถประกอบกูมีสองคัน
รถทะเบียนรถ
ใครเอาไปบ้างวะ
พี่เกียวหน่อยมา
ติดอะไปตีเลย
คันละหมื่น
ให้มันติดไอ้อะไร
มาแบบ
โช้คออกบูทง่าย
บอกว่า trade ให้เพื่อนได้ปะเพื่อนไม่อยู่อ่ะ <coughs> หมอเพื่อนมีเหตุ
แล้วพี่เขียวมันแต่งอะไรอย่างนี้ด้วยวะ
หญิงโง่อะ
เงินแม่งเหลือนะ
เออกูอยากรู้ว่ามันใช้เงินไหนแต่ง ไอ้หย่องชวนไอ้มาร์คเล่นแล้วก็ไปรำไอ้มาร์คที่หลัง แต่มันมีของจากพี่ท็อป
<laughs>
<laughs> สรุปไอ้เหี้ยมาร์คโง่อยู่คนเดียวไม่มีของเหี้ยอะไรเลย
แต่ก่อนมันเยอะกว่ากูอีกนะเพื่อน แต่เพนกูเยอะกว่ามันมีร้อยสิบขวด
มึงมาหาทำก่อนเลย
เออ
ว่าคุณจะซื้อเพลงสองสามร้อยอ่ะ
รวยนะ เอา
โทษทีพ่อรวยมานั่งแพร่มช่องกูอยู่เนี่ย รวยดิมีเงินที่มาร์คสี่แสนมีเงินที่กาเลสเจ็ดแสนห้า
อืม
มีเงินอยู่ในตัวตอนนี้สองล้านสองอ่ะ
อะไรมึงเอาเงินมาจากไหนอะ
<coughs> เฟก
ว่าตรงนี้ให้ติดอยู่ฟาร์ม
ไอ้เหี้ยละ
มึงเอาเงินมาจากไหนไอ้เหี้ยไม่ใช่แล้ว รถกาชาก็ได้เท่ากู
นายกครับ
ว่าไม่ใช่
ทำอะไร
ผมมาถามนายกว่ามัน trade รถแทนเพื่อนได้ไหม
ทำอะไร
<coughs> นายกครับนายก นายกนับ
ครับว่าไงครับ
ผมอยากถามว่าไอ้รถ trade มันจะหลังรีใช่ไหมครับหรือว่า
เวลาไม่ได้เพื่อน
โอเคเดี๋ยวรอประกาศอีกทีนะคะ
แล้วมัน trade ให้เพื่อนได้ไหมครับหรือว่าต้องให้เพื่อนมา trade เอง เพราะว่าเพื่อนผมมันมีเหตุด่วน
ลูกกะไม่ได้จัดการเรื่องรถเลยนะครับเดี๋ยวต้องรอหลังบ้านเขาจัดการอีกทีนึงครับ
มันเข้าไม่ได้อะนะ
เข้าอะไร
ไอ้บ้องอะ มันขายของกรอบไปยังเอางี้
ขายอะไรนะ
ขายของกรอบไปยัง
คืออะไรขายของเกาะ
ของกรอบอะ ของกรอบในตู้มึงยังเหลืออยู่ปะแต่มึงขายไปแล้ว
<coughs> ไม่มีอะไรเลยนะของเกาะอะไรอ่ะ
เอามึงไม่มีเหรอ
ไม่มี
ไปเฮียหมับนี่มันขายของกรอบไปแล้วนี่ว่ะ
ของเกาะคืออะไรของเกาะกูไม่ได้นะ
สกายสโตนอะ
ไม่มีนะอ๋อมีอยู่ปะสีสีออกทองทองต้มต้มปะ
เออทองทองอะ
สองร้อยกว่า
แล้วมันเอาเงินมาจากไหนวะ มึงเอาเงินมาจากไหนวะ
ฟาร์มไงเพื่อนกูฟาร์มทุกวัน
ไอ้เฮียละวันวันๆกูเห็นเล่นแต่วาโล
เฮ้ยพูดอะไร
ลง stream ไปเอาแล้วเอาละไอ้ก้าวไอ้ก้าวไอ้บัส รวมตีกันหน่อยเว้ย
ไอ้เสือลงตัว
แต่เสือวาโล
ไม่มี
อะไรมึงไปเอาเงินมาจากไหนอ่ะ
<coughs> จะพอ
มึงไปเอาเงินมาจากไหนตั้งสองล้านสองไอ้ละทำไมกูไม่เหลือเฮียอะไรเลยวะ
จะ stream ปาก
ถ้ามีรีจะ
ทำไมทำไมกลายเป็นกูนี่ไม่เหลืออะไรเลย
ตอนกลางคืนตอนกลางคืนไม่ใช่เวลาของผม
มันไม่ได้ใช้เงินอะไรเลยเว้ย
มึงไปเอาเงินมาจากไหน
ซื้อเพนหมดไปแล้วซื้อเพนหมดไปแล้วสองร้อยขวด
มี
อะไรนะ
มีสีม่วงยังอยู่ไหม
กูขายเออขายแฟชั่นหมดแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
อ๋อมึงไม่เหลืออะไรหรอ
เออขายแฟชั่นหมดแล้ว
อ๋อไอ้เหี้ยหมา
เทรดรถไอ้จุ้งก็ไม่รู้เทรดรถครบไหมเนี่ย
อีโควิด
เอ้า
อี
แสดงว่ายังถ้าเท
มันดีไหม
ยัง
เทรดรถไม่ได้เก้า see you again
อะไรก็เทรดได้หกคันอยู่ไม่ใช่
อยู่ตรงนี้ก็โควิดอยู่ตรงนี้ก็ตุ๊ดโอ้
เดี๋ยวพี่จะไป
ก็ยังมีหกคัน
พี่ที่รักเข้าเมืองมาทำอะไรเนี่ยเมืองเจรี
เข้าหลังรีไงจุ้งไอ้หลอดทองคันนี้ไอ้หลอด
ไหนวะ
เรายังเทรดได้หกคันไม่ใช่เหรอ
ไอ้กูกูขอลองหน่อยปะละ
หนึ่งนาทีนะเพื่อน
มึงขึ้นมามึงขึ้นมา
ว่าซ้อมไหม
อยู่ที่ไอ้หลอดหนึ่งใช่ป่ะที่ไอ้เทลหนึ่งก็เป็นสี่อีกคนนึงใครอ่ะ
มันพร้อมแล้ว
เอออยู่ที่ใครอีกหนึ่งอ่ะ
แต่เราไม่พอ
เฮียบ้องสามมันเลยป่าวะไอเทลสองดิ
เออเทลสองไอเทลสองมึงหนึ่ง
เทลสองกูหนึ่ง
ไอเทลต้องแบกกูหนึ่งพันมันจะเหลือสอง
สรุปไอ้เฮียเทลไม่มาวันนี้
โทรหามาแม่งเลย
วันนี้กูเล่นแบบไม่เบรกบูนแล้วครับเดี๋ยวกูจะกลับแลนด์อย่างรวดเร็วนึงขอซ่อมมัน โอ้ซ่อมไม่ได้เพื่อน กระเป๋าเปิดไม่ได้ ทำไมแต่มันคัดมันได้แค่นี้เองวะละ
จะพังแล้ว ตายจะตาย งำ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 
กูจะแรงนะ อันนี้กูลองหันหน้าเข้าพื้นอย่างเดียว กูไม่มองทาง
มองหน่อยเพื่อนลดความเร็วตกเฮ้ยกลับกำไรหน่อยหรอ
พี่อย่าแรงหนา กูจะลองหันหน้าเข้าพื้น แล้วกูจะเข้าแลนด์เลี้ยวเข้า
ชนชน
แบบไม่มองทาง
ชนชน
แบบไม่มองทาง แบบไม่มองทาง
ครับเนี่ยคนไม่หนีดิ เวนลก ชาติหมา